สำหรับเหล่าเกมเมอร์พวก NPC ในเกมมันก็แค่ตัวละครโง่ๆเป็นกระสอบทรายที่คอยให้เรากระทืบยิงฆ่าได้อย่างสะใจ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถทำแบบนี้กับคนอื่นๆได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหาก NPC ในเกมเหล่านั้นเกิดมีชีวิต มีความคิด มีความรู้สึกขึ้นมา พวกมันลุกขึ้นต่อสู้กับเหล่าเกมเมอร์เพื่อปกป้องตัวเอง และปกป้องโลกของพวกมัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนัง วันนี้ผมมีหนังมา spoil เรื่อง Free Guys ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ หนังใหม่ในปี 2021 นำแสดงโดย ryan reynolds นักแสดงสุดกวนทีนที่รู้จักกันดีในบทของเดดพูลแถมยังได้ผู้กำกับมากความสามารถอย่างชอนเลวีที่เคยฝากผลงานไว้อย่างหนังเรื่อง Night at the Museum ทั้ง 3 ภาค และหนังเรื่องอื่นๆอีก มาคอยกำกับดูแลการถ่ายทำในครั้งนี้ โดยตัวหนังจะโฟกัสไปที่ Guys NPC ในเกม Free City ที่วันหนึ่งเขาเกิดมีชีวิต มีความคิดเป็นของตัวเองขึ้น และต้องออกมาปกป้องโลกของ Free City จากเหล่าเกมเมอร์ที่สร้างความโกลาหลไปทั่วเมือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องคนยำหนัง และเพื่อที่พวกคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้ว intro มา เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่ Free City เหล่าผู้คนที่สวมใส่แว่นกันแดดต่างมีพลังราวกับเป็นฮีโร่ ถึงแม้ในเมืองจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายมากขนาดไหน ผู้คนในเมืองต่างก็ไม่แตกตื่น แถมยังควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นชายคนนี้เพิ่งกระโดดร่มลงมาจากบนฟ้าแถมยังปล้นรถ แต่ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนรถกลับไม่ตกใจเลยแม้แต่น้อย แถมเธอยังชมชายคนนั้นอีกด้วย นี่แหละคือฮีโร่ของเมืองนี้ หนังก็ตัดมาที่กายชายหนุ่มมนุษย์เงินเดือนในเมืองนี้ ในทุกๆเช้าเขาจะตื่นขึ้น ทักทายปลาทองสวมเสื้อสีฟ้าแล้วออกไปทำงานที่ธนาคาร ในขณะทานอาหารเช้าเขาก็จะดูข่าวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองก่อนจะออกไป เพื่อซื้อกาแฟสูตรเดิมๆที่ร้านประจำ จากนั้นก็เดินไปดูรองเท้าคู่ที่เขาอยากได้ แต่เงินก็ไม่พอซื้อตลอดกายส์มักจะเดินทางไปทำงานกับบัดดี้เพื่อนของเขาที่ทำงานเป็นรปภเสมอ ระหว่างทางทั้งสองเจอเหตุการณ์โจรปล้นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แต่ทั้งสองก็ไม่ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่กายส์ทำงานทุกๆวันจะต้องมีเหตุการณ์โจรมาปล้นธนาคาร ซึ่งกายส์กับบัดดี้ก็มักจะนอนหมอบลง แล้วคุยถึงเรื่องสาวในฝันของกายส์สำหรับกายส์แล้วเธอเป็นเพียงจินตนาการที่ไม่มีตัวตน แล้วหนังก็ตัดมาที่หญิงสาวสวมแว่นกันแดดคนหนึ่ง เธอมาเจรจากับชายชุดดำในตรอก เรื่องเกี่ยวกับหลักฐานด่านลับชายชุดดำพูดมากน้ำลายยืดนิดหน่อยก่อนจะส่งแผนที่ให้กับเธอ ขณะที่กายส์กับบัดดี้กำลังเดินกลับบ้าน ก็บังเอิญเจอกับหญิงสาวคนนั้น เมื่อกายส์เห็นเธอก็รู้สึกหลงใหลในตัวเธอขึ้นมาทันที กายส์จึงเอ่ยปากว่าชอบเพลงที่เธอร้อง นั่นทำให้เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แล้วเธอก็เดินจากไป กายส์รู้ได้ทันทีเลยว่าเธอคือผู้หญิงในฝันที่เขาตามหา จึงคิดจะเดินเข้าไปคุยกับเธอ แต่บัดดี้ก็ห้ามไว้เพราะเธอเป็นพวกคนใส่แว่นกันแดด ซึ่งคนพวกนี้จะไม่คุยกับคนแบบพวกกายส์แต่ยังไงซะเขาก็จะเดินไปคุยกับสาวคนนั้น จังหวะที่กายส์ไล่ตามเธอทัน อยู่ๆเขาก็โดนรถไฟพุ่งชนจนหายไป แล้วหนังก็ตัดมาที่โลกแห่งความเป็นจริง หญิงในฝันที่กายส์ไล่ตามแท้จริงแล้วเธอเป็นตัวละครในเกม Free City ที่มีมิลลี่หญิงสาวคนนี้เป็นผู้ควบคุม มิลลี่มีเรื่องฟ้องร้องกับบริษัทที่ทำเกมนี้อยู่ เธอจึงกำลังหาหลักฐานบางอย่างในเกมเพื่อนำไปใช้ในชั้นศาล วันต่อมากายส์ตื่นขึ้นแล้วทำเรื่องเดิมๆ แต่ครั้งนี้เขาไม่รับกาแฟแบบปกติ เขาขอสั่งกาแฟเป็นคาปูชิโน่แทน นั่นจึงทำให้ทุกคนรอบตัวกายรู้สึกประหลาดใจและจะทำร้ายเขา กายจึงตีเนียนไปว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก และรับกาแฟแก้วเดิมไป ขณะที่โจรมาปล้นธนาคารกายก็สังเกตเห็นหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง เขาจึงคิดจะไปคุยกับเธอ แต่ก่อนอื่นต้องจัดการกับโจรที่มาปล้นธนาคารก่อน แน่นอนว่ากายโดนมันกระทืบอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาก็รวบรวมความกล้าจัดการมันลงจนได้ แถมยังยึดแว่นตากันแดดของมันมาอีกด้วย ทุกคนรอบตัวกายต่างตกตะลึงในสิ่งที่เขาทำ จากนั้นกายก็วิ่งออกไปด้านนอกเพื่อตามหญิงสาวคนนั้นไป พอกายสวมใส่แว่นกันแดดนั่น เขาก็เห็น interface และ item ในเกมปรากฏขึ้นเต็มไปหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกคนไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็น กายจึงลองเอามือไปสัมผัสที่ item กระเป๋าพยาบาล ทันใดนั้นอาการบาดเจ็บของเขาก็หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อเขาไปสัมผัสเงินที่ลอยขึ้นจากศพของผู้เล่นที่ตาย เงินในบัญชีของเขาก็เพิ่มมากขึ้น ณ บริษัทพัฒนาเกม Free City คีสและเพื่อนของเขาที่เป็นนักพัฒนาเกมนี้ ได้รับรายงานว่ามีตัวประกอบในเกมทำร้ายผู้เล่น คีสคิดว่าเจ้านั่นเป็นแฮกเกอร์ที่มาปั่นป่วนผู้เล่น แต่เขาตามรอยมันไม่ได้ เพื่อนของคีสจึงเสนอว่าให้ใช้ตัวละครในเกมเข้าไปจัดการมัน เมื่อกายส์ได้เงินมาเขาก็เอาเงินไปซื้อรองเท้าที่เขาอยากได้ แล้วมุ่งหน้าไปที่ที่เจอผู้หญิงคนนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะโดนรถไฟชน ต่อมาตัวละครของคีและเพื่อนของเขาก็มาเจอตัวกายส์ทั้งสองคิดจะแบน ID ของผู้เล่นที่ควบคุมกายอยู่ แต่กายส์กลับไม่รู้เรื่อง เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องคีกับเพื่อนของเขาก็เปิดฉากยิงใส่กายส์ในทันที กายส์จึงวิ่งหนีทั้งสองไปหลบในตึกที่กำลังสร้างแห่งหนึ่ง พวกของคีสก็ไล่ตามมาติดๆแต่ครั้งนี้เขาใช้อาวุธที่รุนแรงขึ้น กายส์ที่หนีหัวซุกหัวซุนจึงใช้ความสามารถของรองเท้ากระโดดขึ้นไปบนตึก พอพวกของคีสตามขึ้นมากายส์ก็กระโดดหนีไปอีก นั่นทำให้พวกคีสเอาจริงโดยใช้โหมด GM จัดการกับกายส์เมื่อทั้งสองเข้าโหมด GM โครงสร้างของตึกก็เปลี่ยนไป ทั้งสองจึงไล่ตามกายส์ทัน กายส์จึงวิ่งหนีไปที่ลูกตุ้มเหล็กที่อยู่นอกตึก แต่เขาดันกระโดดคว้าจับสลิงไม่ได้ จึงทำให้ตกลงมา โชคยังดีที่กายส์เปิดใช้ห่วงยางทันก่อนที่จะตกถึงพื้นทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่กายส์ดีใจที่รอดชีวิตมาได้ พวกคีสก็ขับรถมาชนจนเขาตายไป พวกของคีสคิดว่าจัดการกับกายได้แล้ว จึงไปพักดื่มกาแฟเล็กน้อย ทั้งสองจึงได้คุยกันถึงเรื่องเกม Free City 2 ที่กำลังจะออกจำหน่ายในเร็วๆนี้ แต่ดูเหมือนว่าคีสจะไม่ชอบใจเรื่องเกมภาคใหม่สักเท่าไหร่ แล้วหนังก็ตัดมาที่บทสัมภาษณ์ของคีสกับมิลลี่ ทั้งสองเป็นผู้พัฒนาโค้ดและสร้างเกม Free City ขึ้นมา แถมยังสนิทกันอย่างมากแต่มิลลี่คิดกับคีเป็นได้แค่เพื่อน เมื่อคีสกลับมาถึงบ้านเห็นบทสัมภาษณ์นี้จึงคิดจะปิดมันทันใดนั้นมิลลี่ก็ปรากฏตัวออกมาคุยกับคีสถึงเรื่องในอดีตที่แอนทวนประธานบริษัทขโมยเกมของพวกเขาไปทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันเล็กน้อยมิลลี่ขอร้องให้คีช่วยตามหาหลักฐานที่จะฟ้องร้องแอนทวนแต่ในตอนนี้คีสไม่เอาด้วยก่อนที่จะบอกให้เธอออกไปวันต่อมากายตื่นขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขาเลือกที่จะแต่งตัวที่ต่างออกไปทางด้านของมิลลี่ก็สืบค้นจนเจอสถานที่ในเกมที่คาดว่าเป็นที่เก็บเบาะแสหลักฐานเอาผิดแอนทวนเธอจึงใช้ตัวละครในเกมของเธอไปที่นั่นแต่แล้วกายก็โผล่มาทำให้พวกยามที่เฝ้าอยู่รู้ตัวมิลลี่รู้ตัวว่าถูกจับได้จึงเปิดประตูมิติหนีไปตั้งหลักที่ฐานของเธอซึ่งกายก็ตามเธอมาด้วยกายบอกกับมิลลี่ว่าเขาอยากช่วยเธอทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแต่เขาดันมีเลเวลน้อยเกินไปมิลลี่จึงแนะนำให้กายไปเก็บเลเวลให้ได้มากกว่า100ก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเธออีกครั้งวันต่อมากายเริ่มเก็บเลเวลโดยการจัดการโจรที่ปล้นเงิน NPC เขาทำเช่นนี้วันแล้ววันเล่าจนในหมู่สตรีมเมอร์เริ่มพูดถึงวีรกรรมของเขาทำให้กายเป็นที่รู้จักกันในนามเจ้าหนุ่มเสื้อฟ้าพอเขามีเลเวลมากกว่า100กายก็มาที่ธนาคารเพื่อมาชักชวนบัดดี้ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแต่แล้วก็มีโจรพาสาวมาปล้นธนาคารกายจึงเข้าไปจัดการเจ้าโจรนั่นอย่างง่ายดายแล้วเอาแว่นตาของมันมาให้บัดดี้ใส่แต่บัดดี้กลับปฏิเสธกายเพราะเขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองกายจึงไล่เจ้าโจรนั่นออกไปแล้วหันมาบอกบัดดี้ว่าถ้านายเปลี่ยนใจฉันจะกลับมามิลลี่ส่งข้อความหาคีให้เขาช่วยเธอบุกเข้าไปยังฐานลับเพื่อไปเอาหลักฐานในการฟ้องร้องแอนทวนจากนั้นแผนการก็เริ่มขึ้นมิลลี่บุกเข้าไปเอาไฟล์ข้อมูลมาได้แต่เธอก็โดนกับดักทำให้พวกยามที่เฝ้าอยู่ออกมาจัดการเธอในขณะที่มิลลี่เข้าตาจนกายก็โผล่มาจัดการพวกยามแบบโคตรเท่ทั้งสองพยายามจัดการกับพวกยามอย่างสุดความสามารถคีสที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็สงสัยว่ามิลลี่คุยกับใครเพราะคีสเห็นมิลลี่เป็นผู้เล่นอยู่คนเดียวเนื่องจากพวกยามมีจำนวนมากมิลลี่กับกายจึงต้องถอยกลับบ้านมือเปล่าทางด้านคีสตอนนี้เขาก็เจอกับปัญหาใหญ่ที่กำลังมานั่นคือแอนทวนประธานบริษัทสุดเฟี้ยวมาที่บริษัทเพื่อให้พนักงานหาทางจัดการกับกายและเตรียมการสร้างกระแสโปรโมทเกม Free City 2 ให้ดีมากขึ้นแต่คีสก็เข้ามาขัดเพราะเกม Free City 2 ยังสร้างไม่เสร็จทำให้เขากับแอนทวนมีปากเสียงกันเล็กน้อยแอนทวนจึงเสนอตำแหน่งที่สูงกว่าให้กับคีสแต่เขาไม่สนใจเพราะเขามีความสุขกับตำแหน่งนี้อยู่แล้วเมื่อแอนทวนได้ยินดังนั้นจึงเดินจากไปคีสเริ่มสงสัยว่ากายแท้จริงแล้วเขาคือใครกันแน่กายพามิลลี่มายังแหล่งกบดานของเขาซึ่งคนที่ทำให้กายมาถึงจุดนี้ได้นั่นคือเมลี่นั่นเป็นจุดที่ทำให้เธอสงสัยว่ากายแท้จริงแล้วคือใครแต่ไม่ว่าจะถามยังไงกายก็ยืนยันว่าเขาคือกายเขาจึงชวนมิลลี่ออกไปกินไอติมด้านนอกซึ่งกายก็รู้ว่ามิลลี่ชอบกินไอติมรสไหนอีกด้วยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มมีให้กันมากขึ้นคีสืบค้นจนเจอตัวจริงของกายว่าแท้จริงแล้วคือ NPC ในเกมพอเขาเปิดดูโค้ดของกายก็ทำให้คีประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อเขารู้ดังนั้นจึงมาบอกความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับกายให้กับมิลลี่ฟัง นั่นคือในตอนนี้กายเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีชีวิต แถมตอนนี้คีสยังรู้ถึงปัญหาใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกายส์คือเมื่อถึงวันเปิดขายเกม Free City 2 ทุกอย่างในเกม Free City ภาคแรกแอนทวนจะสั่งลบทั้งหมด รวมถึงกายส์ด้วย ทั้งสองคนจึงคิดจะหาหลักฐานพิสูจน์ว่าแอนทวนละเมิดลิขสิทธิ์โค้ดเกมของพวกเขาไป โดยจะให้กายส์ช่วยอีกแรง เมลี่จึงเข้าไปบอกความจริงกับกายส์ว่าแท้จริงแล้วเขาคือ AI ที่มีชีวิต พอรู้ความจริงกายส์กลับรับไม่ได้ที่ทุกอย่างรอบตัวเขาเป็นของปลอม แถมคนส่วนใหญ่ยังมองกายส์กับ NPC ตัวอื่นๆว่าเป็นแค่ไอ้โง่ เขาจึงพยายามบอกความจริงกับ NPC ตัวอื่นๆในเมือง แต่ทุกคนก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยและดำเนินชีวิตต่อไป กายส์มาหาบัดดี้เพื่อบอกว่าทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นแค่ของปลอม บัดดี้จึงบอกเขากลับว่ามันจะสำคัญอะไร ในตอนนี้ฉันพยายามช่วยเพื่อนของฉันอยู่ ช่วงเวลานี้ ตอนนี้มันมีอยู่จริง เพราะคำพูดนี้ทำให้กายส์รู้สึกสบายใจขึ้น เขาจึงถามบัดดี้ว่ารู้จักรปภคนอื่นไหม กายส์พาบัดดี้มาที่ซ่อนหลักฐานที่มิลลี่ต้องการ โดยให้บัดดี้คุยกับพวกรปภทำให้ทั้งสองเข้ามาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นทั้งสองก็มาคุยกับเจ้าของฐานลับนี้ เพื่อให้เขาส่งหลักฐานที่มิลลี่ต้องการมาให้ พอมันรู้ว่ากายส์คือไอ้หนุ่มเสื้อฟ้ามันก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมาก แถมมันยังเอาหลักฐานที่กายส์ต้องการมาให้ในทันที จากนั้นเขาก็นำหลักฐานนั่นมาให้มิลลี่ กระแสของกายในเหล่าสตรีมเมอร์ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้แอนทวนไม่พอใจที่มีแต่คนพูดถึงเขา แอนทวนจึงให้พนักงานเสนอไอเดียในการจัดการกับกายส์เพื่อนของคีสจึงเสนอว่าให้ reboot เซิร์ฟเวอร์ พวก NPC จะได้กลับมาเป็นปกติ มิลลี่กับกายส์ก็ได้เห็นหลักฐานเอาผิดแอนทวนแล้ว แต่แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง จากนั้นโลกของ Free City ก็เริ่มหายไป เมื่อ Free City กลับมาออนไลน์กายส์กลับไปเป็นพนักงานธนาคารเหมือนเดิม มิลลี่พยายามมาพูดเรียกความทรงจำของเขาให้กลับมา แต่มันไม่ได้ผล คีสบอกกับมิลลี่ว่าจริงๆ แล้วความทรงจำของกายยังไม่หายไป สิ่งที่ทำให้มันกลับมาได้นั่นคือมิลลี่ เพราะเธอคือคนที่ทำให้เขามีชีวิต มิลลี่มาหากายส์อีกครั้ง เธอเอาแว่นกันแดดใส่ให้เขาแต่มันก็ไม่ได้ผล คราวนี้เธอจึงจูบกายส์มันทำให้ความทรงจำของเขากลับมาทั้งหมด กายส์พามิลลี่มาดูแผนที่ที่ถูกซ่อนอยู่ พอรู้เธอจึงโทรหาคีสในทันที กายส์จึงเรียก NPC ทุกคนในเมืองมารวมตัวกัน เพื่อเปลี่ยนความคิดของพวกเขา และขอให้พวกเขาช่วย แน่นอนว่าทุกคนเอาด้วย ในเวลาต่อมา NPC ทุกคนก็หายตัวไปจากเมือง นั่นทำให้เหล่าสตรีมเมอร์เริ่มรู้สึกแล้วว่ากายส์แท้จริงแล้วอาจเป็น AI ที่มีชีวิตก็เป็นได้ พอแอนทวนรู้เรื่องว่ากายส์กับมิลลี่ร่วมมือกันทำบางอย่าง เขาจึงสั่งให้เพื่อนของคีสเข้าโหมด GM จัดการกับทั้งสองให้ได้ แล้วให้คนตามคีสมาพบเขา เพื่อนของคีจึงเขียนโค้ดเพื่อจัดการกับพวกกายส์และมิลลี่ แต่ก็มีคีสคอยแก้ไขโค้ดช่วยเหลือทั้งสองไว้ได้ทัน แอนทวนจึงเปลี่ยนแผนโดยจะปล่อยดูดี้ตัวละครที่ยังสร้างไม่สมบูรณ์ออกไปไล่ล่าพวกกายส์คีสมาพบแอนทวนที่ห้องทำงานทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเป้าหมายของตัวเอง จึงทำให้เกิดมีปากเสียงขึ้น นั่นจึงทำให้คีหมดความอดทนแจกกล้วยให้แอนทวนไปหนึ่งดอก แล้วใช้นิ้วนั้นกดลงไปที่คอมพิวเตอร์ ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แอนทวนก็งงกับการกระทำของคีส แต่ในโลกแห่งฟรีซิตี้มีสะพานเกิดขึ้น ซึ่งมันจะพาพวกกายส์มุ่งหน้าไปยังแผนที่ลับได้ เมื่อแอนทวนรู้ว่าคีสทำอะไรลงไปจึงไล่คีออกจากบริษัทได้ทันที แล้วมันสั่งให้ลูกน้องปิดเซิร์ฟเวอร์ทำให้มิลลี่และผู้เล่นอื่นๆ ถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากเมืองฟรีซิตี้ ขณะที่กายส์กำลังจะมุ่งหน้าไปยังสะพาน ดูดี้ที่ถูกปล่อยตัวมาก็เข้าเล่นงานเขา ในขณะที่ดูดี้กระทืบกาย บัดดี้ก็โผล่มาช่วยเขา แต่ก็ถูกดูดี้ซัดจนสลบไป ในขณะที่ดูดี้กำลังจะเปิดท่าไม้ตายปิดบัญชีกายส์กายส์ก็หยิบแว่นตามาสวมใส่ เปิดใช้โล่กัปตันอเมริกาป้องกันไว้ได้ทันทำให้คริสอีแวนผู้รับบทกัปตันอเมริกาที่ดูการต่อสู้ของทั้งสองอยู่ถึงกับร้องว่า
What the shit?
ต่อด้วยกายส์ใช้หมัดของฮอคซัดดูดี้จนกระเด็นไป แต่เท่านั้นมันยังไม่พอกายส์ใช้ lightsaber ฟาดฟันมัน แล้วใช้ปืน Gravity Gun จัดการมันจนลงไปนอนกองอยู่กับพื้น แต่กายส์ก็พลาดท่าทำให้แว่นตาหลุด บัดดี้จึงเก็บแว่นตานั่นโยนให้กับเขาในทันทีกายส์จึงนำแว่นตานั่นสวมให้กับดูดี้ทำให้มันหยุดการต่อสู้แล้ววิ่งไปเก็บไอเทมที่มันชอบอย่างร่าเริง จากนั้นกายส์กับบัดดี้ก็วิ่งไปบนสะพาน แอนทวนที่เห็นท่าไม่ดีจึงมุ่งหน้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำลายเซิร์ฟเวอร์ของเกมฟรีซิตี้มันทำให้โลกของฟรีซิตี้เริ่มพังทลายลง ในขณะที่กายส์กับบัดดี้กำลังเดินทางไปบนสะพาน แต่แล้วทั้งสองก็ต้องแยกออกจากกันเพราะสะพานพัง บัดดี้ที่ไม่ได้ไปต่อก็บอกให้กายส์มุ่งหน้าไป โดยไม่ต้องสนใจเขา เพราะในวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แถมยังฝากฝังให้กายส์มุ่งหน้าไปยังแผนที่นั่นให้ได้ ก่อนที่ตัวเขาจะสลายหายไป แล้วกายส์ก็มุ่งหน้าไปยังแผนที่ลับต่อ เมื่อเขามาถึงมันก็ปรากฏออกมาให้ทุกๆคนเห็น ทุกคนที่ดูอยู่ต่างดีใจกับความสำเร็จของกายส์จากนั้นมิลลี่ก็โผล่มาบอกแอนทวนว่าทุกอย่างมันจบแล้ว วันต่อมามีข่าวประกาศว่าเกม Free City 2 ยอดขายลดลงเป็นอย่างมาก ส่วนแอนทวนก็ถูกตำรวจจับไปดำเนินคดี ทางด้านเกม Free City ภาคแรกกลับมีผู้เล่นสูงขึ้นเรื่อยๆ คีสมิลลี่และเพื่อนของคีสได้มาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในขณะที่มิลลี่กำลังเข้าเกมเพื่อไปหากายส์เพื่อนของคีสก็พยายามบอกให้คีสสารภาพความในใจที่มีต่อมิลลี่ แต่เขาก็ไม่กล้าบอกเธอจึงบ่ายเบี่ยงว่าจะออกไปซื้อกาแฟมาให้ ขณะที่มิลลี่กำลังคุยกับกายส์เธอก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่เขียนโค้ดให้กับกายส์แท้จริงแล้วคือคีสเพื่ออยากบอกความรู้สึกว่าเขาแอบชอบมิลลี่มาตั้งแต่แรกเจอ นั่นทำให้มิลลี่หายสงสัยในตัวกายส์ว่าทำไมถึงรู้ว่าเธอชอบอะไร และรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา เมื่อมิลลี่รู้ดังนั้นจึงวิ่งออกไปหาคีสในทันที พอคีสเห็นมิลลี่มาเขาก็รู้ในทันทีเลยว่ามิลลี่รู้ความในใจของเขาแล้ว ทั้งสองจึงวิ่งไปจูบกันที่กลางถนน ดีนะรถไม่ชนตาย ส่วนกายส์ก็ได้เจอกับบัดดี้ที่ยังไม่ตาย จากนั้นทั้งสองก็ออกไปทำอะไรก็ได้ตามใจของเขาในโลกแห่งฟรีซิตี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยหนังเรื่อง Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ ตัวหนังได้พยายามสอนถึงเรื่องการเห็นอกเห็นใจของผู้อื่น ถึงแม้จะเป็น NPC ในเกมเราก็ไม่ควรไปทำร้ายพวกเขา ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าผู้คนในโลกแห่งความเป็นจริง ขาดจิตสำนึกการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไป และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ